ผลบอลยูโร 2024 ล่าสุดโดยสังเวียนสนามหญ้า คลิปนี้นะครับก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันนะฮะรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายในวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายนครับมาดูที่คู่แรกกันครับ อังกฤษเฉือนชนะสโลวาเกีย 2-1 ครับ นี่ก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะผ่านเข้ารอบมาได้ ต้องเรียกว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้จริงๆครับ คือในเกมเมื่อคืนนี้อังกฤษเนี่ยเป็นรองทุกอย่างเลยนะครับ แต่ก็ได้ลูกปาฏิหาริย์ครับจากจูดเบลลิงแฮมแล้วก็แฮร์รี่เคนนะที่ช่วยให้ทีมเนี่ยผ่านเข้ารอบ 8 ต่อไปได้ครับ คู่ที่ 2 ครับสเปนพบกับจอร์เจียครับ คู่นี้ผมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับว่าจอร์เจียเนี่ยโชคไม่ดีจริงๆ ผ่านเข้ารอบก็จริงครับ แต่ว่าการมาเจอกับสเปนเนี่ยที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงในตอนนี้เนี่ยผมสามารถเดาผลได้ล่วงหน้าเลยครับว่า มันไม่มีปาฏิหาริย์แน่นอนครับเรามาดูผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์กันนะครับว่ามีใครบ้างนะ รายแรกครับจูดเบลลิงแฮมครับก็พูดได้เต็มปากเลยนะครับสำหรับเด็กคนนี้เนี่ยว่าคือเดอะแบกของทีมชาติอังกฤษโดยแท้จริงเลย เรามาดูสถิติของเจ้าตัวนะครับในเกมเมื่อคืนที่เฉือนสโลวาเกีย 2-1 กันนะ ลงเล่นไปทั้งหมด 105 นาทีครับสัมผัสบอล 55 ครั้ง จ่ายบอลแม่นยำ 87% จ่ายบอลจังหวะสำคัญ 1 ครั้ง แท็กเกิลสำเร็จ 4 ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 3 ครั้งจากทั้งหมด 4 ครั้ง วางบอลยาวแม่นยำ 2 ครั้งจากทั้งหมด 3 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 10 ครั้งจากทั้งหมด 16 ครั้ง แล้วก็ชนะการดวลลูกกลางอากาศ 1 ครั้งจากทั้งหมด 5 ครั้งครับมีสถิติที่กระโดดจักรยานอากาศยิงเข้าไหมครับเนี่ยสำหรับจูด <laughs> มาดูกันในรายที่ 2 ครับโรดี้ครับนี่ก็เป็นกองกลางตัวรับที่อยู่ลำดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับก็ในเกมเมื่อคืนเนี่ยสามารถเบิกสกอร์แรกนะครับหรือประตูแรกในนามทัพกระทิงดุได้แล้วนะครับเรามาดูสถิติกันนะครับว่าในเกมเมื่อคืนของเจ้าตัวเนี่ยว่าดีแค่ไหนนะครับลงเล่นไปทั้งหมด 90 นาทีครับสัมผัสบอล 129 ครั้งตั้งแต่ผมดูสถิติมานะครับทุกคนผมไม่เคยเห็นใครสัมผัสบอลเท่ากับโรดี้มาก่อนเลยนี่นะครับนี่ในระดับ100ครั้งขึ้นเนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับจ่ายบอลแม่นยำ 93% จ่ายบอลจังหวะสำคัญ 2 ครั้ง วางบอลยาวแม่นยำ 5 ครั้งจากทั้งหมด 6 ครั้ง ยิงเข้ากรอบ 1 ครั้งแล้วก็เป็นประตู 1 ลูกครับ เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง 1 ครั้งจากทั้งหมด 1 ครั้ง ชนะการดวลลูกกลางอากาศ 2 ครั้งจากทั้งหมด 2 ครั้ง ชนะการดวลบนพื้น 4 ครั้งจากทั้งหมด 4 ครั้งครับมาต่อกันที่ 5 อันดับดาวซัลโวในตอนนี้กันนะครับก็สำหรับรางวัล Golden Boot ในปีนี้นะครับก็ลุ้นกันค่อนข้างสนุกเลยนะครับเพราะใน top five เนี่ยก็ค่อนข้างสูสีมากนะครับส่วนในปีที่แล้วเนี่ยนะครับโรนัลโดเนี่ยจบที่5 ลูกนะครับแล้วก็ซิลรองเท้าทองคำไปไม่แน่ปีนี้ผมว่าอาจจะมีการทำลายสถิติเกิดขึ้นก็ได้นะก็ต้องรอลุ้นนะครับต้องรอลุ้นกันเรามาดูอันดับแรกกันครับก็เป็น จอร์จมิคาลตัสเซ่ครับสำหรับรายนี้นะครับก็ยิงไปทั้งหมด 3 ประตูด้วยกันนะครับแต่ว่านักเตะเนี่ยก็ได้ปิดหนทางสู่รางวัลรองเท้าทองคำเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเกมที่พ่ายให้กับสเปนเมื่อคืน 4 ประตูต่อ 1นะครับอันดับที่2ครับจามาลมูเซล่าครับก็ยังคงฟอร์มร้อนแรงนะครับเหมือนเดิมเลยไม่มีแผ่วเลยสำหรับปีกเด็กนรกแตกรายนี้นะครับที่ซัดไปแล้วถึง 3 ประตูด้วยกันครับอันดับ3ครับอีวานชานนี่ก็เป็นอีกคนครับที่ยิงเพิ่มได้นะครับในเกมที่พบกับอังกฤษเมื่อคืนแต่ก็น่าเสียดายครับว่าที่ต้องปิดตำนานตัวเองไว้ที่ 3 ประตูครับแล้วก็อันดับที่ 4 จูดเบลลิงแฮมครับคือสำหรับในรายของจูดเนี่ยผมมีลางสังหรณ์สูงมากๆเลยนะครับว่าจูดจะได้รางวัลรองเท้าทองคำไปด้วยนะครับเพราะฟอร์มส่วนตัวของจูดเนี่ยตอนนี้ผมให้เป็นเดอะแบกของทีมชาติอังกฤษเลยครับอันดับที่ 5 ครับฟาเบียนลุยครับนี่ก็เป็นอีกรายครับที่เฉิดฉายมากๆเลยนะครับในยูโรทัวร์นาเมนต์นี้โดยยิงประตูรวมไปที่ 2 ประตูแล้วตอนนี้ช่วงท้ายนะครับเราก็มาดูตารางนะครับในรอบ 8 คร่าวๆกันสักหน่อยนะครับ บอกก่อนว่าในรอบ 16 ทีมเนี่ยนะครับก็จบไปด้วยกัน 4 คู่นะครับแล้วก็ได้ผลการจับฉลากออกมาตอนนี้ 2 คู่ด้วยกันก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับอย่างแท้จริงเลยนั่นก็คือการพบกันของคู่สเปนกับเยอรมันนะครับแล้วก็อังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์เพื่อนๆว่าคืนนี้จะได้ทีมไหนผ่านเข้ารอบ 8 บ้างครับก็ลองคอมเมนต์มาเดาเล่นๆกันนะครับสำหรับผมเนี่ยที่คิดเลยคืนนี้ก็น่าจะเป็น โปรตุเกสฝรั่งเศสครับแล้วก็โรมาเนียเป็นไงทีมสุดท้ายนี่ขอฉีกเลยนะขอเดาว่าเนเธอร์แลนด์ตกรอบแน่นอนครับทุกคนครับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะผมรบกวนกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ